น้ำใด ว่าสดใสสะอาด
ค่ะสำหรับเพลงที่หนูได้ร้องไปเนาะค่ะ มันเกี่ยวกับเพลงวันแม่เนาะค่ะความรู้สึกแรกเนาะค่ะสำหรับหนูเนาะค่ะหนูอะคิดฮอดแม่เพราะว่าหนูบ่ได้อยู่นำแม่เนาะค่ะตอนนี้ หนูห่างจากแม่มา หลาย ถือว่าหลายเติบละค่ะเพราะว่าหนูมาเรียนอยู่กรุงเทพแม่ก็อยู่อุบลเนาะค่ะ ดนๆจั่งสิได้เมือพ้อกันเนาะค่ะถึงสิอยู่ไกลแต่ว่าสายเลือดมันก็เป็นแม่คือเก่าค่ะความเป็นแม่ที่ว่า แม่บ่ได้อยู่กับเจ้าของเองหรือว่าแม่หั้น สิอยู่กับเจ้าของเองแต่เจ้าของบ่ได้พ้อแม่แบบนี้ ความเป็นแม่กับลูกจั่งใดมันก็ตัดกันบ่ขาดค่ะ แล้วก็อีกอย่างเนาะค่ะ เพลงนี้นี่ค่ะเป็นเพลงแรกที่ว่าหนูเคยได้ฟังนะคะ เพิ่นอาจสิลงมาก่อนหรือจั่งใดนี่ล่ะค่ะแต่ว่าเป็นเทื่อแรกที่หนูได้มาฟังแล้วก็หนูก็ฟัง แล้วก็อัดในมื้อเดียวเลยค่ะ ความรู้สึกกัน หนูหั้น เอาความรู้สึกแบบว่าหนูเห็นหน้าแม่ตลอดเวลาหนูร้องหั้นนะค่ะ มันยากความยากหั้นมันบ่ต่างจากที่ว่าเราปีนภูเขาขึ้นไปหาเห็ดค่ะ หนูหั้น คิดฮอดแม่ตลอด จนร้องเพลงจบค่ะ ที่ว่าขึ้นต้นมันว่าน้ำใดอะค่ะ ยังบ่สดใสส่ำน้ำใจแม่ล่ะค่ะ หนู มองหันหนูสิไห้เลยค่ะขึ้นต้นมาเพิ่นใส่แบบใส่คำหยิบคำจาก ความเป็นจริงมาใส่ลงในเพลงเนี่ยนะคะมันสามารถสื่อออกมาหนูสื่อออกมาได้ส่ำนั่นล่ะค่ะเป็นเพลงที่ว่า หนูอยากให้แม่หนูได้ฟังค่ะทุกคนก็อยากให้แม่ได้ฟัง หนูอยากให้เลารู้ว่า ถึงหนูสิอยู่ไกลแต่หนูก็บ่เคยลืมเลา และอีกอย่างถ้าหนูได้ย้อนเวลาได้หนูสิบ่มาเรียนอยู่ไกลค่ะ สิอยู่ใกล้ๆเลาตลอด บางเทื่อเลาเฮ็ดงานหนักแบบนี้หนูก็พอได้แบบว่า ถาม เห็นเลาซุมื้อบางเทื่อเลาเจ็บเลาปวด หรือว่าแบบ บ่มีเงินใช้แบบนี้แต่ว่าก็ต้องส่งให้ลูกแบบนี้ทั้งๆที่เจ้าของเองแบบบ่มีสิกินแล้วก็ต้องพยายามส่งให้ลูก ก็พยายามปกปิดว่าแม่หามีเงินใช้ค่ะ นี่ล่ะค่ะหนูสื่อได้ส่ำนี่ล่ะค่ะแต่ว่าทั้งเพลงหั้นมันอาจสิมีเนื้อหาอีกต่างหาก บ่ว่าสิเป็นน้ำนมพระคุณแม่เนาะค่ะบางคนนั่นก็ บ่แม่นว่าเจ้าของเองใหญ่มาบ่ได้กินนมแม่เนาะค่ะออกมาปุ๊บบางคนก็ได้กินค่ะ มันเป็นเลือดส่ำว่าเรากินเลือดของแม่เจ้าของเอง กินมาอยู่โตเจ้าของเองค่ะ สำหรับหนูเนาะค่ะหนูดีใจหลายค่ะที่ได้ร้องเพลงนี้แล้วก็ได้สื่อออกมา หนูเฮ็ดดีที่สุดละค่ะ